มันเจอ จึงรอไม่รอมาไป รักกันหลอกหลอกเชื่อคนปีวอกช้ำใจช้ำใจ จะจำจนฟ้าและดินสิ้นไป หญิงใด ปีวอก
โอ้
พร้อมกันเลยครับ
ไม่รอครกนี้เหรอ ดูดิ
น้าขนมน้อง
ครกนี้อลังการมาก
เอ๊ะ
เอา
ไม่ใช่ขนมแบบที่เป็นห่อน่ะ
<laughs> จ่อเลยจ่อครกเลย จอง
อาสาเจ้าดิ
อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ร้านอยู่หน้าโรงเรียนนะคะหน้าโรงเรียนวัดบ้านกระชายนะคะร้านขายประจำอร่อยมากค่ะตำปูตำปลาร้าตำไทย ตำหอยดองตำป่ามีหมดเลย วันนี้มาโรงทานนะคะ ให้บุญเยอะๆอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
อปรทังขมัตเมภันเต อุกาสสัตวารัตเยนะคตัง
อยู่ตะกุยสดับลูก
ทังขมัตเมภันเต
หมดแล้วมันบ้านหรอ
ร้านคุณน้องนะคะร้านคุณน้องถ้าใครสนใจติดใจในรสชาตินะไปอุดหนุนได้เลยนะคะที่หน้าโรงเรียนวัดบ้านกระชายนะคะ อร่อยมากขอบอก
พอไหมแบม
อยากเติมอีกได้ไหมคะ
โดนด่าพอๆกัน
ว้าว เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แม่บุตร ยาวเนาะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ไปกินกันค่ะ
រឿងគ្នាអូក្រមុំបងអើយស្រួលអស់រឿងគ្នា
แม่ครัว ไม่ย้อนแสง
បកាហើយព្រៀមកាបកាហើយព្រៀមកាបាកាច់មកបានថ្ងៃណា។